ในวันขึ้นดิถีปีใหม่เนี่ย นะฉันก็ขออวยพร ให้พวกโยมและเหล่าเทพเทวดา นะ ฉันก็โมทนาสาธุในบุญ กุศลทั้งหลายที่โยมได้เจริญประพฤติปฏิบัติมา ไม่ว่าจะว่าจะอยู่ในภพ ภูมิใด ที่โยมได้ประพฤติปฏิบัติมาแล้วจนถึงปัจจุบันภพชาตินี้ ขอบุญกุศลทั้งหลายที่โยมได้กระทำมาแล้ว จงมาเป็นปัจวะปัจจัยอุดหนุนค้ำชูให้โยมทั้งหลาย แต่จงมีอายุมั่นขวัญยืน นะ เข้าถึงในศีลในธรรมเข้าถึงมรรคถึงผล และขอผลบุญทั้งหลายเหล่านี้จงตามติดส่งผลให้โยมทั้งหลาย จงมีสติ มีปัญญา นะขอบุญกุศลที่โยมได้ทำมา จงเป็นอมตะ แห่งธรรม แห่งบุญกุศลนี้ ขอติดตามรักษา หากว่าโยมทั้งหลายมีความผิดพลั้งพลั้งเผลอในคราใด ขอบุญกุศลทั้งนี้จงปรากฏ ขอให้โยมทั้งหลายจงมีสติ เห็นและเท่าทัน ล่วงพ้นจากภัยทั้งหลาย จากทุกข์นั้น นะด้วยอำนาจผลบุญที่โยมได้กระทำมา ขอผลบุญทั้งหลาย นะที่โยมได้กระทำมานี้ นะ จงปรากฏ นะให้เข้าถึง ความสำเร็จความตั้งใจในความปรารถนาใดๆนะจงเข้าถึงความสำเร็จความปรารถนานั้น นะ ให้สมหวังสมความตั้งใจ ด้วยอำนาจผลบุญทั้งหลายที่โยมได้กระทำมาแล้วนี้เถิดนะ เพราะฉะนั้นพรอันใดก็ตามที่จะศักดิ์สิทธิ์ นะก็คือใจของโยมเอง มีศรัทธาในบุญมากเพียงใด มีศรัทธามากเพียงใด ความปรารถนา พรนั้นก็ศักดิ์สิทธิ์ และให้ผลมากเพียงนั้น แต่ฉันจึงจึงไม่กล่าว อ้างบุญใดๆนอกจากบุญที่โยมได้กระทำมาแล้วนั่นเอง และผลบุญในปัจจุบันนี้ จึงจะเป็นบุญที่ต่อยอดที่โยมได้กระทำมาในอดีต จึงทำให้เป็นผลในปัจจุบัน นั้นจึงบอกว่าเศษกรรมที่เหลือ นะ บางครั้งเราต้องยอมรับในผลบุญในผลกรรมนั้น ขอให้โยมนั้น นะ จงมีกำลังใจ ที่มีโอกาสได้กระทำกรรมดีในปัจจุบัน หากแม้จะมีสิ่งใด ที่มาทำให้เรานั้น นะมีความเศร้าโศกเสียใจไม่ได้สมหวังดังตั้งใจก็ตาม ขอให้จงจำไว้ นั่นแน่คือการได้ชดใช้ในวิบากกรรมนั้น ที่สำคัญ หากเรายังมีโอกาสได้ทำความดี หากยังเรามีโอกาสยังได้หาแสวงหาทรัพย์ในความที่เราอยากปรารถนาอยู่ อย่างน้อยนั่นคือต้นทุนกุศลอยู่ นะที่เรายังไม่ได้เสียไปทั้งหมด นะนี่คือกำลังใจ นะ ดังนั้น หากเรายังมีอาการสามสิบสอง ที่ยังพอที่จะประพฤติปฏิบัติที่จะแสวงหาทรัพย์ได้ นะนั่นชื่อว่าบุญหนักหนาแล้ว อันว่าเศษกรรมที่เราได้เสียไป นะก็ขอให้ผ่านพ้นไป หากแม้วันนี้ นะ เป็นปีใหม่ไทย ก็หาขอให้โยมทั้งหลายจงเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยการละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง หากแม้นว่ามันยังละทิ้งไม่ได้ ก็ขอให้ตั้งใจที่จะละและตั้งใจทำความดี เอาความดีในปัจจุบันเอากรรมดีในปัจจุบันนั้นนำทาง และกรรม นะที่ไม่ดีที่มันยังติดตามยังเป็นสัญญากรรมอยู่ ในครั้งคราใดที่ได้ทำกุศลผลบุญก็ขอให้โยมนั้นอธิษฐานละตัดกรรมนั้นเสีย นั่นก็คือการอธิษฐานแผ่เมตตาจิต ซึ่งเราจะได้กระทำในต่อไปนี้ ขอให้โยมตั้งจิตอธิษฐาน นะอ้าง เอ่ยในกระแสบุญ ที่เราทั้งหลายที่ข้าพเจ้า ได้กระทำแล้ว นะที่ได้เข้าถึงแล้วในกระแสพระรัตนตรัยที่ได้มาเจริญประพฤติเจริญประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ในศีล นะสมาธิและภาวนาเพื่ออบรมบ่มจิตให้เข้าถึง นะความดี นะขอบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้มาเจริญวัฏฐานในค่ำคืนราตรีนี้ นะ ให้เราตั้งจิตอธิษฐาน ผลแห่งบุญแห่งกรรมทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินด้วยกาย ด้วยวาจาด้วยใจ ไม่ว่าจะเป็นบิดาทั้งในอดีตและปัจจุบัน เพื่อนฝูง มิตรสหาย หรือผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย หรือกรรมอันใดที่เราเคยล่วงเกิน ต่อพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ไม่ว่าจะเป็นกรรมอันใด แต่ที่เรานั้นเคยไปติดหนี้กรรมของสงฆ์ ไปล่วงละเมิด ในศีล ไม่ว่าจะเป็นการฉ้อฉล ลักของ หยิบฉวย นะ หรือกรรมอันใดที่ไปล่วงเกิน ด้วยชีวิตด้วยปาณาติบาต หรือกรรมอันใดที่ไปล่วงเกินด้วยวาจา นะ หรือกรรมอันใดที่เราไปล่วงเกินนะ ด้วยการประพฤติผิดในกามในกรรมชั่ว นะหรือกรรมอันใดที่เราไปล่วงเกิน ด้วยดื่มสุราเมรัย นะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ทุกชีวิตทุกการกระทำในปัจจุบันเนี่ยล้วนเกิดจากศีลทั้งนั้น ที่เราได้กระทำได้ล่วงมาแล้วจึงตามให้ผล ขอผลบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้สำนึกในกรรมนี้ นะ ข้าพเจ้าขอเอ่ยอ้าง นะต่อพระรัตนตรัยนี้จงปลดโทษอาฆาตพยาบาท ในกรรมชั่วทั้งกายวาจาใจของข้าพเจ้า ที่ประพฤติในกายทุจริตวาจาทุจริต มโนทุจริตทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอตั้งมั่นในคุณงามความดี นะ ในกายสุจริตวาจาสุจริตและมโนสุจริตนี้ นะขอตั้งจิตอธิษฐานผลบุญกุศลนี้ ให้เราทุก ดวงจิตวิญญาณทั้งหลาย ที่มีบุพกรรมมีวาสนา นะ ได้มาโมทินามาอโหสิกรรม มาจงได้รับผลบุญกุศลในความสุข นะที่ข้าพเจ้าจะได้รับในขณะนี้ และขอผลบุญกุศลนี้นะจง สำเร็จประโยชน์ นะ ในสิ่งที่ข้าพเจ้านี้ได้ตั้งความปรารถนาตั้งจิตอธิษฐานสำเร็จในการสิ่งใด หากเป็นสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมมีความดีทั้งหลาย ขอให้จงสิ่งเหล่านั้นจงพลันสำเร็จสำเร็จ ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งหวังมั่นไปด้วยเถิดเราก็อธิษฐานลงไป นะ อย่างนี้